สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้เรามาจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงจากความเป็นไปของยุโรปประจำสัปดาห์ครับ สามร้อยหกสิบ องศาจับตาความแปรปรวนในยุโรปเพื่อแสดงให้คุณผู้ชมทราบว่ายุโรปเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เจอกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเล่นงานมาตั้งแต่ต้นปีและจนถึงขณะนี้สถานการณ์ก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมยุโรปล่าสุดโดยอุตุนิยมวิทยาประเทศอังกฤษพบกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งของเกาะอังกฤษส่วนบริเวณอื่นๆนั้นสภาพท้องฟ้าแจ่มใสและก็มีกลุ่มเมฆอยู่บ้างตามยุโรปตะวันออกด้วยนะครับเมื่อเจาะลึกผ่านข้อมูลแผนที่อากาศแนวกลุ่มเมฆนั้นเกิดขึ้นในบริเวณความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวอยู่ในแอตแลนติกเหนือขณะที่ยุโรปตะวันตกนั้นมีความกดอากาศสูงปกคลุมอยู่นะครับทำให้สเปนและโปรตุเกสนั้นเจอกับสภาพอากาศแห้งอุณหภูมิสูงสุดอยู่เหนือ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับบริเวณยุโรปใต้แถวอิตาลีกรีซและตุรกีก็มีลักษณะอากาศแบบเดียวกันนอกจากนี้ครับออสเตรียฮังการีและสวิตเซอร์แลนด์ก็มีอากาศที่สดใสแต่เป็นอากาศแห้งด้วยนะครับส่วนสแกนดิเนเวียนั้นยังคงมีอากาศหนาวและลมแรงครับ AccuWeather ดอท คอม รายงานว่าความกดอากาศสูงที่ปกคลุมในยุโรปนั้นเป็นตัวการของสภาพอากาศแห้งที่แผ่ขยายเป็นบริเวณกว้างมาตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลยครับและทำให้อังกฤษนั้นมีสภาพอากาศที่ยังคงอบอุ่นผิดฤดูกาลฝนและลมแรงจะมีในอังกฤษไปตลอดจนสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับส่วนกรุงปารีสนั้นความกดอากาศสูงได้ปิดกั้นการแพร่ระบายของมลพิษในอากาศทำให้เกิดสภาพอากาศของหมอกมลพิษปกคลุมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเมื่อต้นสัปดาห์ทางการได้แก้ไขด้วยการลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนด้วยการห้าม รถทะเบียนเลขคี่วิ่งนะครับหมอกมลพิษยังไปสร้างผลกระทบให้กับเบลเยียมที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสด้วยนี่คือความเป็นไปของยุโรปสัปดาห์นี้และต่อไปนี้ก็คือข้อมูลเมืองสำคัญเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวยุโรปครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาดูลักษณะอากาศของประเทศไทยของเราบ้างครับ วันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนระวังอากาศร้อนสูงสุด สามสิบเก้า องศาอยู่ในภาคเหนือนะครับจับตาพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นจีนและคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาจะเข้ามาเจอกับอากาศร้อนในประเทศไทยจะทำให้เกิดการปั่นป่วนเป็นพายุฤดูร้อนในลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกกลับมาอีกครั้งนะครับจะมีอันตรายได้ระวังที่อีสานก่อนเพื่อนเลยครับตั้งแต่พรุ่งนี้ จับตา สามร้อยหกสิบ องศาวันนี้ครับคุณอัญชลีจากไลน์โซเชียลบางแสนส่งภาพหมอกควันไฟจากไฟไหม้บ่อขยะแพร่กษาเช้าวันนี้เข้ามาครับหมอกควันไฟนั้นหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความแรงของลมและเข้าปกคลุมโรงงานในย่านนิคมอุตสาหกรรมบางปูกรมควบคุมมลพิษแนะนำผู้ที่อยู่ใกล้บริเวณบ่อขยะแพร่กษาให้ป้องกันตัวเองตลอดเวลาเวลาออกจากบ้านด้วยแว่นกันแดดหมวกและหน้ากากอนามัยและให้อาบน้ำทันทีที่กลับเข้าบ้านนะครับ กลับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวีสามร้อยสิบสามครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน